จากกระแสข่าวที่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์หารือคนในครอบครัว ก่อนจะออกมาเบรกทักษิณชินวัตรเลื่อนวันเวลากลับประเทศไทยตามที่เคยกำหนดไว้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ขณะเดียวกันได้ชะลอให้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในฐานะแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยยังไม่เหมาะจะนั่งเก้าอี้ผู้นำประเทศขณะนี้ด้วยเหตุผลด้านประสบการณ์คุณวุฒิวัยวุฒิที่ยังไม่สามารถรอจังหวะที่เหมาะสมได้ที่สำคัญจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นผ่านมาเกือบ1สัปดาห์ยังไม่มีแกนนำภายในพรรคเพื่อไทยออกมาปฏิเสธกระแสข่าวนี้แต่ทำให้บรรยากาศภายในพรรคแตกออกเป็นหลายแนวคิดเพื่อนำมาสู่หลายแนวทางจะขับเคลื่อนการเมืองที่มาจากความเคลื่อนไหวทั้ง4กลุ่มดังนี้กลุ่มแรกเชียร์ให้ทักษิณกลับบ้านโดยบริสุทธิ์ใจซึ่งกลุ่มนี้จะจัดอยู่ในบรรดาสายตรงครอบครัวชินวัตรแต่หวังดีไม่อยากให้รีบกลับในช่วงเดือนกรกฎาคมเนื่องจากไม่มั่นใจว่าจะเกิดเหตุการณ์พลิกผันในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือไม่กลุ่ม2ไม่อยากให้ทักษิณกลับในเวลานี้ถึงแม้เบื้องหน้าจะสนับสนุนให้กลับบ้านเกิดแต่ภายในลึกๆเกรงว่าจะสูญเสียการนำภายในพรรคเพราะที่ผ่านมาทักษิณเลือกพูดคุยกับคนเพียงแค่บางกลุ่มในการปรึกษาหารือและวางยุทธศาสตร์การเมืองเท่านั้นและหากทักษิณกลับไทยเมื่อไหร่กลุ่มที่อาจได้รับผลกระทบที่สุดมีแนวโน้มว่าจะอยู่ที่นักรบห้องแอร์ที่ต้องแสดงความรับผิดชอบในผลเลือกตั้งครั้งล่าสุดหรือไม่นอกจากนี้ยังมีกระแสว่าบรรดาแกนนำเพื่อไทยครอบครัวชินวัตรสายภาคเหนืออาจเป็นอีกกลุ่มที่ลึกๆแล้วไม่อยากให้ทักษิณกลับเมืองไทยเพราะอาจสูญเสียการนำเช่นกันอีกทั้งจากผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็เป็นพรรคเพื่อไทยโดนเจาะในหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้มาจากการจัดทัพผู้สมัครใหม่ที่มีการสลับเขตด้วยหรือไม่กลุ่ม 3 เชียร์ให้แพทองธารนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหากพรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลหรือในกรณีที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลต้องประสบอุบัติเหตุทางการเมืองเพราะต้องยอมรับว่าเสียงสนับสนุนแพทองธารมีจำนวนมากเนื่องจากแพทองธารลงพื้นที่หาเสียงและผูกพันกับแกนนำและว่าที่สสหลายคนที่สำคัญด้วยนามสกุลชินวัตรทำให้หลายคนในพรรคอยากสนับสนุนเป็นนายกตัวจริงขณะเดียวกันกองเชียร์ของแพทองธารมองว่าหากมีกรณีส้มหล่นเกิดขึ้นแต่มีการยกเก้าอี้ให้คนนอกตระกูลชินวัตรอาจกระทบต่อการบริหารภายในพรรคและแผนกลับบ้านของทักษิณด้วยหรือไม่ทำให้อีกด้านหนึ่งก็มีความพยายามเคลื่อนไหวผลักดันแพทองธารขึ้นเป็นผู้นำประเทศคนใหม่ให้สำเร็จกลุ่ม 4 ลุ้นให้แพทองธารไม่รับนั่งเก้าอี้นายกเพื่อให้แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยทั้งเศรษฐาทวีสินและชัยเกษมนิติสิริโดยเฉพาะชื่อเศรษฐามีความพยายามผลักดันให้เป็นนายกรัฐมนตรีภายหลังมีการเคลื่อนไหวจากคนใกล้ชิดพร้อมทั้งต่อสายไปยังแกนนำพรรคให้ช่วยสนับสนุนแต่ต้องจับตาว่าจะมีการผลักดันเศรษฐามาอยู่ในตัวเลือกของครอบครัวชินวัตรได้มากน้อยเพียงใด ทั้งหมดเป็นความเคลื่อนไหวจาก 4 กลุ่มหลักภายในพรรคเพื่อไทยในช่วงเดียวกับที่กระแสการเบรกให้ทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทยและชะลออุ๊งอิ๊งให้เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการบัญชาการจากคนหลังบ้านที่ต้องประเมินฉากทัศน์แบบช็อตต่อช็อตในช่วงสถานการณ์ขณะนี้ยังไม่สงบนิ่ง